เอื้อยเดือนมายืมหม้อกระทะ เมือกินหมูกระทะบ่นี่ ถามเอื้อยเดือนอยู่หั่น เอ๊ะ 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 ลงไปหลิ้นนะแม่ลูก หลิ้นนำเอื้อยหั่
น กินข้าวที่เฮามาแต่ง
กันต้มมาม่าเกลือมันได้ <laughs> ซ้ำดอกเกลือมา
บ่เอิ้นมา
สิเมือแล้ว มากินแม่กะปูนี่นะ แกงหน่อไม้นี่
จ่งท้องได้จังได๋ กินหมูกระทะได้
จ่งไว้กินหมูกระทะบ่ นี่ นี่
เจ้าก็มา เจ้าก็เมือกินได้อยู่
ให้กินอยู่บ่ เมื่อกี้นี่คือว่าบ่แม่นเพื่อนกันบ่
เพื่อนเนี่ย เป็น
เอ๊ะ แล้วมาแล้วบ่
เป็นหมู่แม่เฮาซื่อๆ กะ
เอ้ย พานี่เป็นหมู่แม่เจ้านะ <laughs> พา
ป้าจ่อยก็บอก ป้าอ้วนกับเอื้อยพา
อู้ เธอเป็น ชวนมาชวนน้องวาสนามากินหมูกระทะบ่นี่ มาพี้เด้อ เอื้อยเมือใช่ หมอนี่คือบ่ใส่เกิบนะ ลาวลืมเกิบ ลาวไปอยู่ไสยังลืมเกิบ เช ให้มาเลยลูก ปุยนะ โอ้ แนมมาเอื้อยเมือเลย มาพี้เด้อ
มายืมหม้อไว้ถ่าดิ มันเห็นหมูจ้ำ
มาเลย ขึ้นมาพี้ได้ลูก
เขาเห็นเราอยู่เมื่อคืน ฮะ เอาไปที่เล่นกับลูก
เบิ่งมือนะลูก เบิ่งมือเด้อ เบิ่งมือ นี่ มาพี้ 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 บาดอยากไปเซเว่นบ่วะ พ่อเฮามาก่อนเด้อ ยังไปเด้อ กินบ่ กินบ่
ก้ามโค้ง
มันบ่มีก้ามโค้ง
กินบ่
ก้ามโค้ง
บ่มี ปูนาทอด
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 แกงหน่อไม้จ้า ทอดแกงหน่อไม้
ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนใช้ทอดแต่มื้อวานนี่ มันบ่บูดก็ว่าดี
ฮ้อน
อุ้ย
มันบ่มีก้ามโค้งเลยลูกนะ มีแต่ก้ามน้อยๆ ก้ามน้อยๆ บ่มีก้ามโค้ง
ก้ามโค้ง
ก้ามโค้งก็หน้าตู้ขึ้นแล้ว
ก้ามโค้ง
ทอดกินกับตำบักหุ่ง ใช่ว่าตำกล้วย กินข้าวอิ่มยาแล้วมันสิ
อันเดือนได้แล้ว
ตำสามหมากมื้อนั้น เจ็บกระเพาะจนเท่าซุมื้อ
ได้แล้ว
ดูดๆ มั่ง ชิมมั่ง ชิมมั่ง ลูกคายเด้อ ลูกอย่ากลืนเด้อ เป็นอะไร รสชาติพอใช้ได้บ่ อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ
กินบ่ข้าว
คายออกมาเด้อลูก เคี้ยวกินน้ำนัวมันแล้วก็คายออกมาเด้อ เอาอีกบ่ เอาอีกไหม
เอาอีก
เอากัด กัดนะ เคี้ยวกินน้ำนัวมันซื่อๆ เด้อ ลูกอย่ากลืนเด้อ เอามาแมงก้ามมันดอก ก้ามมันก็ไม่ตุ แมงมันทอดคือบ่มากินเฮ้ย แซ่บอยู่ได
กินบ่ บ่ สิเอาถิ่มในสไลด์นี่
เอามากินแม่
เห็นแต่เหิงแล้ว
เหิงใช้มือกันไปตลาดซื่อๆ สิว่าเหิง <laughs> ขึ้นไหมลูก มือนี่ มือนี่ เห็บมัด เห็บมัด ขึ้นลูกอะ ขึ้น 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 มันเปื้อนนะเว้ย มันสิเข้าตีนเจ้านะ พยาธินะฮะ เอ้ย
นั่นนะเว้ย
เว้ย คายออกมาเลย คายออกมา เอาน้ำส้มมาให้วาสนาในเด้อ นางคุ้มเอ้ย เอาบ่ลูกน้ำส้ม เอานั่งดีๆ นั่งดีๆ เอ้ย คุ้มเอาน้ำส้มให้ อย่าดงมึงเนี่ยเปื้อนนะมึงเนี่ย อุ้ย ตัวใหญ่ๆ
เขาเลี้ยง
จะบอกแมงมันเขาเลี้ยงเนี่ย สำยามเกี่ยวข้าวอยู่ปะ ให้มันอยู่นำข้าวฮะ แพงใดก็ซื้อแหละ มันแซ่บได้ยามนั่นน่ะ กินมาหวัดแมงนี่หว่า แซ่บหน่วยเหรอ
สดชื่นจังเลย
แม่กินน้ำเนี่ย แม่กินน้ำเนี่ย น้ำส้มมาได้ บ่กินยาลูกแมงมันแต่หึงอะ เดี๋ยวมันสิท้องเสีย ช่องหายัง หืม คายออกมา ใช่ มะม่วงนำสวนนั่นก็มีอะไร ตัวอยากกินส้ม ตัวตันแตน
กินนุ่มน้
ำ มันส้มแฮงบ่ ส้มอีหลีเลย
น้ำฝนตก
น้ำฝนตกบ่ เปื้อนให้ลูก ล้มได้ ล้มได้ ไป กินตอนมันเย็นแซ่บอยู่เด้อเฮ้ย เอา บาดเอ้ย มึงมื่นได้ลูก ไปเอาขนมมาให้แม่กินนะ ใช่หมากเบนนะ มาให้แม่กินนะ
เป่าวันกุ้ม
เป่าแล้ว
เป่าบ่ได้ ฮะ เป่าบ่ได้ เป็นได้ตัวเองเป่าฮะ บ่ เป่าบ่ได้บ่ มื้อนั้นเป่าบ่ได้ บ่ได้อยู่มื้อน่ะ จนเอาน้ำใส่ให้ เอาเป่าหน่อยแม่ เป่า ใช่น่ะ
เอาเป่าบ่ได้ เป่าบ่ได้
มีไผเป่าไล่อะ มีไผเป่าไล่ แม่ก็เป่าบ่ไล่ เป่าทีละหมาก แต่เป่าหมากเดียวยังบ่ได้ สิไปปะเข้าเบิด เบิ่งแม่ลองเบิ่ง โอ้ หลากอยู่สิออกก็ยังบ่ไล่ ต้องเอาบั้งสูบเลยลูก
เป่าบ่ได้
เป่าโลดนะลูกนะ เป่าโลดนะ หาถิ่มลงเปื้อนนะฮะ บ่เก็บเด้อ ให้ปูดินโลดตรงนั้นนะ เปื้อนนะ บ่เอา บ่เอา เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ ยังเหลือหลายหน่วยอยู่ เป่า สิเบิ่งนี่
โอ้ย จืดแท้เด้
เอาบ่นี่นะ
เอาค่ะ
เป่า
เอาเป่า
มาพี้ สิเป่าให้ นั่งลงกัน นิ่งๆ เบิ่ง สิลองเบิ่ง เบิ่ง สีหยัง
สี
สีหยัง
สีส้ม
บ่แม่น สีพริกน้ำเงิน สิว่าสีส้ม
สีน้ำเงิน
เออ สีหยังนี่
สีส้ม
บ่แม่น สีเขียว
สีเขียว
สีแดง
สีแดง
นี่สีส้ม
สีส้ม
สีส้ม น้ำส้ม สีส้ม
น้ำมัน
คุมสีหยังคุมน่ะ ฮะ อย่าถิ่มลงนะ มันเปื้อนนะ โอ้ บ่ได้บาดเด้
บอกอะไรบอก
สมองจะสิทะลุ บ่ได้บาดเด้อ บ่ได้ ยอม ยอม ยอม
มีลูก
ก็สอนแม่อีก
ยอม ยอม ยอม
กินแก้ว
ยอม ยอม เฮ็ดบ่ได้ ยอม จนเจ็บเบิดสมองนี่
มันยังบ่ได้เลยเนาะ แก้มมันสอดเนาะ
มันสิสอด
สอดได้เวลามันเป่าเนาะ ซีดๆ ออกแล้วบ่อนแก้มบอง
แม่นจะบ่
แก้มสอด
แก้มบองบ่ มันออกบอนบองนะ
มันรู้สึกอยู่ในบ่อนอันบ่อนนี้นะ ทางในมันสิเป็นฮูน้อย
<laughs> ไปสิขี้เดียกินแล้วน่ะ เบิ่งแม่สิแกะให้ค่ะ ตัวนั้นก็ยังเต็มช่องแน่นะ บางไว้หั่น
ช่องอะไร
ไงยัง ไงยัง ฮู้จักชื่อมันอยู่บ่ อยากกินน่ะ บ่ดอก นายเว้น นายทางตะวัน เอาแม่นี่แม่แก
มันหมดไปนะ บ่ คม คม
เอาให้เอ้ยคุ้มเอ้ยพากินน้ำแน่ ปั่นแน่ ปั่นไหม
ใจเด้อ
พา
กินโลด เอ้ยพาไปอยาก กินโลด ไปอยากให้กินมาก
ไว้แม่เพียแม่ไหม ขอบใจเด้อ น้องวาสนา อู้ เจ็บปุ่งแก้มแท้หวาน ปองปุ่งมากิน เอาลงมา จับเอาตรงกลาง เห็นบ่ลูก เห็นบ่ตรงกลาง จับมา เออ แซ่บบ่เฮ้ย แกงใหม่ กะปิกะเกะ แกงไม่ได้ เอาแน่ไปกินไงให้แม่แล้วบ้านนะบ่เนาะ
นอนที่บ้านนั่นน่ะมั้ง
เราบ่ได้มักเลยแม่ ได้หลายบ่ หน่อไม้อ่ะ
บ่หลายปานใด หม้อหนึ่ง
น้ำมันนี่นะ
หือ น้ำหยัง
รถพอมาว่ามันทางออกบ่ได้เลย
เปื้อน เปื้อนนะจ๊ะ
ขนาดนี้ก็ยังสิบืนบ่ได้
คือว่าน้ำไหลอยู่เนาะ บ่ได้ก่อยทางลงไป ทางมันนั่นแหละ บ่ได้ขุดใหม่ก่อน ขุดอันน้ำทางน้ำมันนะ
อะไรดีนะ
มือใหม่ก่อน ก็ขุดทางน้ำมันไหลลง ตกกันลูก รถอะทองมาเลย
ไอ้ทอง
บ่ฮอด
แม่นบ่อะทอง แม่นบ่
บ่แม่นซ้ำจัก
ฮะ อาทองไผ อาทองเจนนี่ <laughs> เราไปเฮือนแต่เจนนี่ อาทองเจนนี่ แม่นบ่แม่นอาทองบะจ้ะ ทองเจนนี่
เจนนี่ไป
เจนนี่อะ แม่อ้วน แม่อ้วนเจนนี่ จำมันเน่าอ่ะ อ๋อ ลูกละ ถอกไว้สิถอกเบิด กินบ่เบิดค่ะ ไผสิกินนั่นน่ะ ถ้ากินทอดยังเกลือ ก็สิแซ่บ ทอดใส่ใบเตยหอมๆ มึงค่าคอยลูก คายออกมาเด้อ วาสนา แซ่บบ่
แซ่บ
คายออกมา คายออกมาลูก คาคอนะ คายออกมาไหม ວາສະໜາ. ເບິ່ງມັນຄາຄໍໃຫ້ລູກ. ອາບນ້ຳອີກບໍ່? ພໍແລ້ວ ອາບແລ້ວເນາະ. ຄ່ຳເນາະ.
ອາບຈັກເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້?
ເທື່ອໜຶ່ງເລີຍ. ສອງເທື່ອເຊົ້າ ທັງເຊົ້ານີ້.
ກອໄກ່.
ກອໄກ່. ກອໄກ່ແລ້ວມັນຍັງມັນ?
ຝົນຕົກ.
ຝົນຕົກ. <laughs> ຝົນຕົກຫຼືຝົນຕົດ? ຮະ? ຝົນຕົກຄືດອກ ຊິວ່າຝົນຕົດ. ຝົນຕົກ. ມາໄໝ? ມາມັນແຈ້ງໆມາ. ຝົນຕົກເກືອບ. ຕັ້ງມາກດີເນາະ. ໄປຍາມໃດເອົາແຕ່ໃນມັກແຕ່ເປັນ ຫັກ. ເກັດກິນເອງກໍໄດ້ກິນຢູ່ຈ້ະເນາະ. <laughs> ວ່າ ຮະ? ອັນໃດ?
ແມ່ ໂດ ຖຽງເນີ້ຍ.
ຖຽງອັນໃດ?
ຖຽງເນີ້ຍ.
ຖຽງນະ ຖຽງນານະ.
ຕູບນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນຖຽງ.
ຖຽງນາຄົນເນາະ. ຜູ້ ມັນຂີ້ພຸ້ນນະ. ຕາດີແທ້ ເອົ້າ.
ນອນໝົດຕາ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນໃນການແນມໄກອະ. ກໍໃກ້ໆ ຄືຍັງຈື່ຄ່ະ. ໄກແລ້ວແຫຼະ ລົງເງິນກໍບໍ່ໄດ້ດອກ. ນີ້ຂອງແທ້ ມາທ້ອງເຂົານີ້. ແມ່ນບໍ່ຕົວະ?
ຈື່ຮອດສຽງລົດ.
ຄືຊິແມ່ນບໍ່ວະ? ຢ່າເຮັດອັນນັ້ນລູກ ມັນຊິຄາຄໍ. ອ່ະ ແມ່ກິນຫາ ປັດອອກ ປັດອອກໃນປາກໃນຄາງອະ.
เบิ่งมื่นนะลูกเด้อ เบิ่งมื่นเด้
อ ผ้ากระแจอยู่นำกันเด้อค่ะ
สิแบกลูกสิลงมายังอ่
ะ แม่นบ่หาทองน่
ะ บ่แม่น คืออยู่ตัวนี้ เสียงรถที่อืดๆ นี่ ค่ำขึ้นหาทองมา
เ
หือ เฮือนแม่เปื้อนเลย ฝนตกวะ ฝนตกเลยลูกเอ้ย มันพระ มันพระมันเลยเปื้อน บาดเอ้ย บาด เฮ็ดหยังเขา
บาด ฮะ บาดลงหลุมบ่
นางตุ่มพระดีนี่